เอาละครับตันข้าวเช้านี้มาก็ติดเหลืองก็พ้นการเลือกตั้งกันอีกครั้งนะครับซึ่งแม้หลายคนจะทราบกันแล้วแหละแต่เรามาเล่นะครับทางที่จังหวัดที่มีการเลือกตั้งนายกนะไปติดตามกันนะครับนะในพื้นที่ภาคใต้มีภูเก็ตกระบี่พังงานะครับและก็สุราษฎร์ธานีเริ่มมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับพ้นยังไม่เป็นทางการเมื่อเรแต่ว่าเนี่ยกกต.สรุปมาแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งนายสมพลสิงหพลนะครับได้คะแนน 24,347 คะแนนนะครับหมายเลข2นายพงศักดิ์จ่าแก้วได้ไป 159,448 คะแนนหมายเลข3นายวิเชียรจันบัวได้ไป 4,837 คะแนนหมายเลข4นางสุภาการจนะได้ไป 205,479 คะแนนหมายเลข5นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับได้ไป 118,143 คะแนนหมายเลข6นายกฤษบุญประสบได้ไป 1,392 คะแนนว่าที่นายกที่ได้รับไว้ใจนะครับก็แน่นอนและหมายเลข4นางครูภาการจนะนะครับตรงเช่นว่าคะแนนนะครับนะอันนี้คือพ้นคะแนนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราไปฟังเสียงของ วาทีนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีครับ
คนแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไม่ทำให้คนสุราษฎร์ผิดหวังค่ะ ก็ถึงยังไงก็ต้องขอขอบคุณชาวสุราษฎร์ธานีที่ไม่ทิ้งป้าโสและไม่ทิ้งครอบครัวกาญจนะนะคะ พลังสุราษฎร์ จะต้อง ทำงานให้ถึงที่สุดเพราะได้รับปากกับชาวสุราษฎร์ไว้แล้วว่า ถ้าป้าโสเข้าไปเป็นนายกอบจ.หญิงคนแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไม่ทำให้คนสุราษฎร์ผิดหวังค่ะ
อันนี้คือเสียงของนางโสภากาญจนานะคะ
ห้องสุราษฎร์นิดนะครับยอมนี่บัตรเสียนะครับ16,000ว่าใบนะครับไม่ประสงค์ลูกคะแนนใน22,000ว่าใบนะอันนี้ของสุราษฎร์นะครับไปเลยของ
ค่ะ ค่ะ ภูเก็ตกันมังนะคะการรายงานผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะอย่างเป็นทางการนะ
ภูเก็ต อันนี้เป็นกระบี่นะอันนี้
อันนี้พังงา
พังงานะ เอาพังงาก็ได้นะครับเอาพังงาถ้าขึ้นพังงามาแล้ว
ไป พังงานะคะผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะก็คือหมายเลขหนึ่งนายบำรุงปิยนามวานิชค่ะได้คะแนน 55,564 คะแนนหมายเลข2นายธาราทิพย์ทองเจิมค่ะได้ไป 34,477 คะแนนและก็หมายเลข3นายสุทธิโชคทองชุมนุมได้ไป 17,803 คะแนนและก็หมายเลข4นายพิสิทธิ์จงพงซ่าได้ไป 2,506 คะแนนแน่นอนว่า
ครับ ว่าที่นายกก็คือนายบำรุงปิยนามวานิชนะครับนะ50,000 กว่าคะแนนนี่แหละครับนั่นเองนะครับก็แกเคยเป็นอดีตแล้วครับก็กลับมาทวงเก้าอี้คืนจากนายธราทิพย์ทองเจอมานะครับเราไปขวางเสียงกองว่าที่นายกนายบำรุงปิยนามวานิชกันเลยครับ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดพังงาทุกท่านนะครับที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับทีมของกุลีพังงาในครั้งนี้นะครับซึ่งเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพังงาให้การตอบรับเป็นอย่างดีมากครับ และก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้เข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับก็จะปฏิบัติตามนโยบายทุกอย่างนะครับที่ได้ให้ประชาคมกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพังงาไว้นะครับส่วนนโยบายต่างๆก็คิดว่าสามารถดำเนินการได้ทุกอย่างจะเร่งดำเนินการให้เสร็จภายในระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ครับ
นี่ในส่วนจังหวัดพังงานะครับนายบำรุงเคยเป็นมาแล้วนะก็รอบนี้ก็มาคว้าเก้าอี้คืนนะครับไปเลยจังหวัดไหนต่อครับ จังหวัดไหนขึ้นมาจากพังงาแล้ว
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวก็
ยังเลือกภูเก็ตกับกระบี่
เลือกภูเก็ตกระบี่นะครับ
อ่ะไปแลภูเก็ตกันก้อนไหมคะนั้น
ครับ
นะคะโดยภูเก็ตค่ะรายงานผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตอย่างไม่เป็นทางการนะก็คือนับแล้ว 100% ค่ะหมายเลขหนึ่งนายเรวัตอารีรอบได้ไป 86,616 คะแนนและก็หมายเลข2ค่ะนายเลอซักลีนะนิธิกุลค่ะ
ครับ
44,602 คะแนนหมายเลข 3นายซี่เทพอุดมลาภ
ครับ
2,228 คะแนนและก็แน่นอนว่าชาวภูเก็ตก็ไว้วางใจนะให้หมายเลขหนึ่งเนี่ยแหละค่ะนายเรวัตอารีรอบได้เป็นวาทีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะมีเสียงกันไหม
ครับ มีเสียงไหมครับ
มีไหม
ต่างๆครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้น เราต้องทำแบบยั่งยืนนะครับเราต้องให้ตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหนของระบบขนส่งมวลชนถ้าปล่อยอย่างนี้ไว้เนี่ยไม่ได้ครับภูเก็ตเป็นอัมพาตแน่นอนครับ
นะครับเอานะครับมาที่จังหวัดกระบี่กันบ้างครับกระบี่นะครับกระบี่นี่แน่นอนเลยครับนายกสมัยที่8คือนายสมศักดิ์กิติธรกุล132,684 คะแนนนะครับนายกิตนรงค์ไม่ใช่กรด20,840 คะแนนนะครับนายปฏิพัฒน์กันนรงค์นะครับ21,883 คะแนนห่างกันมากนะครับนายสมศักดิ์กิติธรกุลนี่แกเป็นนายกอบจ.กระบี่มาเนี่ยถ้าได้สมัยนี้นะ
ค่ะ
สมัยที่8กันยอมยาวที่สุดของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ครับโอ้รอบนี้ก็ถึงห้างแล้วนะห้างเป็นหลักแสนนะก็100,000นะไปฟังเสียงท่านนายกว่าที่นายกสมศักดิ์กิติธรกุลกันเลยครับ
ก็ กลุ่มรักกระบี่นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานกลุ่ม นะครับก็ต้องของประชาชนชาวจังหวัดกระบี่เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณานะครับ ให้ความไว้วางใจกับกลุ่มรักกระบี่ของเราเข้ามาบริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่อีกวาระหนึ่ง นะครับพร้อมกับเพื่อนๆสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ในกลุ่มรักกระบี่นะครับซึ่งเราก็ได้มาประมาณ17คนด้วยกันนะครับจาก21คนที่เราส่งนะครับซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของกลุ่มรักกระบี่นั้นยังเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนนะครับผมเองต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับและก็สัญญาว่าจะทำงาน อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับเท่าที่เราจะมีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะได้รับแรงหนุนจากบรรดาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ในกลุ่มรักกระบี่ทุกคนเป็นอย่างดีนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เราพยายามที่ ประสานกับกลุ่มอิสระที่เข้ามานะครับ ซึ่งก็คงเป็นการทำงานร่วมกัน นะครับซึ่งจะให้ความสำเร็จ นะครับในการบริหารจัดการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ทางกกต.ประกาศรับรองผลไปแล้วนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเราก็มุ่งหวังไปในเรื่องของคุณภาพชีวิตครับของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ในเรื่องของการศึกษาของลูกๆของเรานะครับที่เข้า มาเรียนทั้งในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายนะครับเพื่อเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยต่อไป